สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด เราพามาชมรถเข้าใหม่ของที่ร้านอีกคันนะครับ คันนี้คือ Honda Steed หกร้อย นะครับ แต่งแนว Bobber เต็มคันนะ คันนี้เอกสาร Invoice สรรพสามิตนะครับ เช็คในระบบเรียบร้อย สภาพรถตัวรถเป็นไงบ้างไปชมครับ ก็ช่วงนี้หายไปพักนึงนะครับ พอดีงานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ซื้อรถที่ร้านเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากนี้น่าจะมีรีวิวตามมาแบบรัวๆเลยนะครับ หลังจากที่เสร็จเรื่องโอนรถเรื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาเปิดตัวรถแต่ละคันนะครับ คันนี้เป็น Honda Steed หกร้อย มาถึงร้านสักพักใหญ่นะครับ เก็บงานเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ ก็ Steed หกร้อย ก็หายากแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ามาแต่งเป็นแนว Bobber อีกก็ หายากอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอา หกร้อย เดิมๆมาทำเป็น Bobber เนี่ย มาเริ่มต้นใหม่มันก็งบมันก็สูงอะนะครับ มันก็จะหมดงบไปอีกเยอะ แต่คันนี้คือถ้าใครดูแล้วว่าทรงมันมาแล้ว แล้วเอาไปเติมอีกนิดหน่อยเนี่ย ผมว่าด้วยราคาที่จะเปิดต่อไปเนี่ยมันก็ ค่อนข้างคุ้มนะ เพราะเราได้ตัว หกร้อย แล้ว แล้วก็เราก็อาจจะไปแต่งตามสไตล์ของเรา นะครับ ทรงผมว่ามาแหละ นะที่เหลือก็ไปเติมตามที่เราชอบ หรือว่าถ้าใครชอบแบบนี้ผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วแหละนะครับ จริงๆรถคัสตอมแหละไม่ต้องเสียดายนะ คือปรับ ให้มันเป็นสไตล์ของเรานะครับ ถ้าเราซื้อไปแล้วนะ เพราะว่าคันนี้มันก็แต่งมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มาเรามาดูรายละเอียดตัวรถนะครับ คันนี้เป็น Honda Steed หกร้อย นะครับ รหัส พี ซี สองหนึ่ง นะครับ เครื่อง พี ดี ศูนย์หก อี สี่ เกียร์ตรงรุ่นนะครับ Steed หกร้อย ก็ต้องมี สี่ เกียร์เท่านั้นนะ ถ้า ห้า เกียร์ก็อาจจะมีการแปลงมานะครับ มา หกร้อย เดิมๆก็หายากแล้วนะ อันนี้ก็เป็น หกร้อย แต่งแนว Bobber นะครับ ใครที่ถามผมบ่อยๆว่าพี่มี หกร้อย มาไหม ช่วงนั้นที่ไม่มี ช่วงนี้มีมาแล้วก็ถ้าพร้อมก็รีบตัดสินใจนะครับ ถ้าชอบอะไรเงี้ย เพราะว่า ผมคิดว่ารถมันหายากแล้วคิดว่ามันน่าจะอยู่ไม่นานนะ เรามาเริ่มเลยนะครับ ข้างหน้าเนี่ยใส่เป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ จากเดิมขอบ สิบเก้า ยางดันล็อก สภาพพอได้ อาจจะเป็นยางปีเก่านะครับ มีเปื่อยบ้างแต่ดอกโอเค ยังไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ ของแต่งก็จะมีที่หุ้มโช้คนะครับ ไฟเลี้ยวตะแกรง ไฟหน้าตะแกรง เอ่อ โหลดหน้า สอง นิ้วนะครับ ตุ๊กตาแต่งแฮนด์ปีกนก ไมค์ดิจิตอล กระจก ซี เอ็น ซี นะครับ มือเบรก มือคลัตช์แต่งลายหัวกะโหลกนะ ตำหนิเนี่ยซี่ลวดมีสนิม นะครับ แจ้งลูกค้าเลยเผื่อใครซีเรียสนะ ถ้าอยากให้ใหม่ต้องเอาไปชุบนะครับ ต้องถอดล้อชุบใหม่ นะ แต่ก็ เยอะไหมผมแล้วแต่คนนะ แต่ผมก็แจ้งลูกค้าก่อน บางคนไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ ถัดมาข้างล่างก็จะมีครอบหม้อน้ำแต่งนะครับ สภาพค่อนข้างดีนะ สียังใหม่อยู่เลย นะครับ ก็แผ่นปิดแผงคอมีครบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพักเท้าแต่งนะครับ ท่อทรงแวนไฮนะครับ กองเนี่ยเป็นกองที่ใส่กับคาร์บูเรเตอร์เดิมนะ ถ้ามองอาจจะเหมือนคาร์บูเดี่ยว แต่ว่าอันนี้เป็นครอบกองที่ใส่กับคาร์บูเดิมนะ เป็นกองแต่งเป็นกองทรง ไอ ดี นะครับ อาจจะมองเหมือนกองคาร์บูเดี่ยวนะ แล้วก็มีฝาครอบที่เป็นก้านกระทุ้งนะครับ ที่เป็นเหมือนพวกฮาร์เลย์นะครับ ใส่เพิ่มมานะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีปลอกแฮนด์ทรง ไอ ดี มือเบรกมือคลัตช์แต่ง กระจก ซี เอ็น ซี เลนฟ้านะครับ ไมล์ดิจิตอล ตุ๊กตาแต่ง ถังเนี่ยก็ไม่ใช่ทรง Sportster นะ มันเป็นถังเหมือนหยดน้ำอะ ผมว่าก็สวยอยู่นะ แล้วก็ใบค่อนข้างใหญ่ ใส่น้ำมันได้เยอะนะครับ นะ ฝาถังแต่งข้างๆโลโก้ฮาร์เลย์ สีโดยรวมสภาพดีนะ อาจจะมีสะเก็ดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมสภาพดี โครเมียมอะไรก็สวยนะครับ ท่อพันผ้ามาให้เรียบร้อยนะครับ พักเท้าแต่งนะ โอเค ฝาข้างนะครับ แผ่นปิดใต้เบาะเบาะสปริง บังโคลนหลังนะครับ ไฟเลี้ยวแต่งนะ ไฟเลี้ยวตะแกรง ล้อหลังก็ อ่า ซี่ลวดมีสนิมแหละนะ แจ้งเพื่อนๆทุกท่านก่อนนะครับ ยางโอเคนะครับ ยางดอกเยอะ อาจจะมีเปื่อยบ้างนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ มีงบค่อยเปลี่ยนนะ ก็จะมีไฟเลี้ยวแล้วก็เหมือนไฟส่องไฟท้ายอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้ อันนี้คือไฟท้ายนะ อันนั้นคือไฟเลี้ยวสองดวงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีพวกครอบ ครอบแข้งทรงฮาร์เลย์นะครับ ติดมาให้นะ ใส่หัวเทียนแต่ง ฝาข้างอะไรก็ ไอโครเมียมฝาบนฝั่งนี้ก็สภาพดีนะครับ ตัวถัง สีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมโอเคนะก็คันนี้โหลดหน้ามาสองนิ้วนะครับ โดยการขยับตัวโช้คเลื่อนจากแผงคอขึ้นมานะ นะครับ ตำหนิคันนี้ก็มีที่บอกนะครับ มีซี่ลวดเป็นสนิมนะครับ แล้วก็นอกนั้นอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ Steed หกร้อย คันนี้อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นแล้วนะ แล้วก็ถูกมารีบิวใหม่ให้มาเป็นทรงเนี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะ นะครับ เผื่อลูกค้าอาจจะมีตำหนิอย่างเงี้ย พวกสะเก็ดเนี่ย นี้ใช่ไหม จุดเล็กๆ เนี่ย อันเนี้ยนิดหน่อยนะครับ แต่โดยรวมผมว่ารถสภาพรวมนะ รถดูสะอาดทรงดีนะครับ ทรงแต่งมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะ มีคนถามซ้อนได้ไหม ซ้อนเนี่ยให้ดูสังเกตนี่นะครับ มันควรจะต้องตั้งตรงแล้วเป็นก้านแข็งนะครับ มันจะแข็งแรงนะ ถ้าบางคนแบบก้านไม่แข็งอะไรเงี้ย บางทีมันซ้อนไม่ได้นะ มันจะหักนะครับ อันนี้ก็ซ้อนได้นะ มานอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ โดยรวมผมว่าก็โอเคนะครับ แต่ก็แจ้งทุกคนก่อนนะ Steed หกร้อยคือรถเก่านะ ถูกเอามาแต่งใหม่สภาพนี้นะ นะครับ บางคนแบบไม่เข้าใจซื้อเล่นแล้วแบบเฮ้ยรถมันต้องใหม่ทุกอย่างนะ อันนี้คือรถอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นนะ ถ้าถามผมผมว่าสภาพนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องให้ฟัง คันนี้เป็นไมค์ดิจิตอลนะ ก็จะดูแบบนี่แต่มันก็อาจจะไม่เสถียรหรอก เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นไมค์กระปุกไมค์มันเป็นไมค์ไมค์สาย มันอาจจะไม่ได้แบบคงที่เหมือนพวกรถรุ่นใหม่ๆ เป็นที่เป็นเซ็นเซอร์อะไรเงี้ย แต่เขาติดให้เพื่อความสวยงามแหละนะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวใช้ได้นะ เดี๋ยวออกนะ ข้างในมีไฟสีฟ้าอยู่นะครับ แต่ดังนะ เดี๋ยวลองเบิ้ลหน่อยนะครับ เห็นควันขึ้นไม่ต้องตกใจนะครับ รถเพิ่งล้างนะครับ ผ้าพันท่อเปียก เวลาโดนน้ำอมน้ำ เวลาโดนความร้อนควันก็จะขึ้นปกตินะครับ ขี่ไปเดี๋ยวพอมันแห้งมันก็หาย นะบางคนเฮ้ยควันอะไรขึ้นนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็อ่ะเป็นไงบ้างคันนี้นะครับ เดินให้ดูอีกรอบ ผมว่ามันก็หล่ออยู่นะ มองนึกว่าคาบูเดี่ยว นึกว่าเครื่องฮาร์เลย์นะ กองลูกเบลเลอร์เลยนะครับ นะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับ Honda Steed หกร้อย นะครับ เอกสารสรรพสามิตนะครับ เช็คในระบบเรียบร้อยนะครับ มีในระบบถูกต้องนะครับ ก็คันนี้เราขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ลองหรือถ้าอยู่ไกลก็ลองโทรมาคุยกันนะครับ บางที บางทีที่ร้านใจดีแหละ บางทีเราให้ได้เราส่งฟรีเราก็ให้ได้อะไรเงี้ย ก็คือเราอาจจะลดให้เป็นค่าส่งไปนะครับ เพราะบางทีอยู่ไกลมากเราก็มีเรื่องค่าขนส่งยกไปให้พวกท่านถึงที่บ้านนะ คลิปก็ผมว่าผมรีวิวค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เหลือลองขี่ให้ดูแหละ เพราะว่า มันไม่มีไม่มีใครวิ่งตามถ่ายผมแล้ว แล้วผมก็ไม่อยากให้ใครถ่ายด้วยนะครับ แต่ว่าโดยรวมเราก็ test ขี่อะไรเรียบร้อยแล้วแหละ รถก็ค่อนข้างสภาพดีนะ คันนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน Steed หกร้อย แต่งแนว Bobber สรรพสามิตนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ